เชื่อปะว่านี่คือเครื่องพิมพ์ดีดภาษาจีน ทำไมมันถึงแตกต่างจากเครื่องพิมพ์ดีดปกติขนาดนั้น มา เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ในภาพคือเครื่องพิมพ์ดีดภาษาจีนแหละครับ แต่ว่าออกแบบด้วยวิธีการและหลักการที่แตกต่างจากเครื่องพิมพ์ดีดภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ด้วยเหตุผลที่ว่าอักษรจีนน่ะมีเป็นหมื่นๆตัว ไม่สามารถใส่เข้าไปได้ในแป้นพิมพ์เล็กๆแค่นี้เอง หลายๆคนก็อาจจะถามว่าแล้วมันจะยากตรงไหนกับการที่ใส่ตัวอักษรจีนเข้าไปในแป้นคีย์บอร์ด ในเมื่อปัจจุบันเราก็พิมพ์ออกมาและสามารถพิมพ์อักษรเป็นพันๆหมื่นๆตัวได้ ปัจจุบันนะครับเราพิมพ์กันด้วยเทคโนโลยีที่เรียกว่า predictive text หรือก็คือเราพิมพ์เข้าไปด้วยพินอินหรือวิธีสักอย่างเช่นตัวอักษรหรือเส้น แล้วเจ้าคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะไปทำงานโดยการเดาให้เราว่าเราอยากจะพิมพ์ตัวอักษรตัวนี้นะ ใช่หรือเปล่าให้เราเลือกเป็นตัวเลขครับ มันง่ายแล้วก็สบายมากซะจนคิดไม่ออกว่ายุคก่อนคอมพิวเตอร์เขาจะพิมพ์กันยังไง นั่นแหละครับ เมื่อเราย้อนกลับไปในยุคนั้นน่ะ มันก็ทำให้เป็นเรื่องราวของวิศวกรที่พยายามจะเอาอักษรจีนเป็นหมื่นๆตัว ยัดใส่ไปในเครื่องพิมพ์ดีดแค่นี้แหละครับ ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า เครื่องพิมพ์ดีดแรกที่เป็นภาษาจีนได้ออกมาโดยใช้ชื่อว่าชูชื่อตาซื่อจี้ หรือก็คือเครื่องพิมพ์ดีดแบบชู คิดค้นโดยชูเจิ้ง วิศวกรท่านนี้ครับ เลือกที่จะไม่สนใจอักษรจีนที่มีเยอะถึงเป็นหมื่นๆตัว เอาให้เหลือแค่ไม่กี่พันตัวที่ใช้บ่อยจริงๆในชีวิตประจำวัน แล้วก็เอามาเรียงเป็นแผ่นสี่เหลี่ยม โดยเอาตัวอักษรที่ใช้บ่อยไว้อยู่ตรงกลาง และที่ใช้ไม่บ่อยอยู่ข้างนอก และด้วยการปฏิวัติแนวคิดนี้เองก็เปลี่ยนจาก สิบ นิ้วที่ต้องพิมพ์เข้าไป กลายเป็นใช้สองมือหาแล้วก็กด แต่ยังไงก็ตาม มันจะมีประโยชน์อะไรล่ะครับ ถ้าเจ้าเครื่องนี้พิมพ์ได้ช้ากว่าการเขียน นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่เจ้าเครื่องนี้แม้จะมีความพยายามทำตารางออกมาเพื่อช่วยให้เร็วยิ่งขึ้น แต่ก็ยังไม่ได้รับความนิยมอยู่ดี
ถึงยังไงก็ตามมันแอบพลิกโผตอนหลังเหมือนกันนะ
ต่อมาก็จะเป็นเครื่องพิมพ์ดีดที่เกือบจะได้เป็นตำนานแล้วนะ เพราะว่ามันอัจฉริยะมากๆ เครื่องพิมพ์ดีดตัวนี้ครับ ชื่อว่าหมิงข่ายตาซื่อจี้ หรือเครื่องพิมพ์ดีดหมิงข่าย ถูกคิดค้นโดยหลินหยู่ถัง ใช้เวลาคิดค้นนานถึง สามสิบ กว่าปี จนกระทั่งสามารถผลิตตัวต้นแบบออกมาได้ในคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด เจ้าเครื่องนี้ถูกออกแบบมาเป็นอย่างดี ด้วยขนาดที่ไม่ใหญ่กว่าเครื่องพิมพ์ดีดภาษาอังกฤษมากนะ แถมยังมีกลไกที่เรียกว่าอัจฉริยะเลย ซึ่งมันถูกออกแบบโดยหลักการอยู่สองหลักการครับ หลักการที่หนึ่งเนี่ยก็คือเลือกตัวอักษรที่ใช้บ่อยเหมือนกับเครื่องพิมพ์ดีดตัวที่แล้วแหละ แต่ตัวที่สองในที่สำคัญ เราแค่ต้องรู้ส่วนประกอบของตัวอักษรจีน ส่วนซ้ายบนกับขวาล่างก็จะสามารถพิมพ์ได้เร็วถึง ห้าสิบ ตัวอักษรต่อหนึ่งนาทีเลยทีเดียว ลองสมมุติตัวอย่างให้ดูกันดีกว่า สมมุติว่าเราอยากพิมพ์คำว่าซินเราเพียงแค่ต้องพิมพ์ตั้นเหรินผางกับตัวโขทีนี้เจ้าระบบเนี่ยก็จะไปเสนอมาให้เราแปดตัวอักษร อันดับต่อไปเราก็กดเลือกตัวอักษรจากตัวเลขที่เราต้องการนั่นเอง ทีนี้ระบบแกนหมุนสุดพิเศษของมันก็จะหมุนจนกระทั่งถึงตัวอักษรที่ต้องการแล้วก็พิมพ์ลงไป สุดยอดไหมฮะ แล้วก็คุ้นๆกับระบบนี้ไหม นั่นแหละครับ มันเป็นพื้นฐานของระบบที่เราเอามาใช้ในการอยู่ในคอมพิวเตอร์ปัจจุบัน ก็คือพิมพ์เข้าไปแล้วเสนอตัวอักษรออกมานั่นเอง แต่ดวงมันจะไม่ได้เกิดไม่ได้ปังนะสิ เพราะในช่วงปีที่ทำตัวต้นแบบออกมาและพยายามจะหาโรงงานผลิตดันเป็นช่วงที่เกิดสงครามกลางเมืองในประเทศจีนพอดี ความมั่นคงทางการเมืองทั้งประเทศต่างๆ มันก็เลยไม่ค่อยเสถียร จะไปจ้างโรงงานผลิตในประเทศ เขาก็ไม่กล้าลงทุน เพราะสงครามกลางเมืองอาจจะทำให้มีปัญหาทางการเงินตามมาได้ ในขณะที่จะไปจ้างโรงงานต่างประเทศก็ไม่มีใครกล้าจะลงทุน เพราะว่าเป็นเทคโนโลยีค่อนข้างใหม่แล้วก็ลงทุนค่อนข้างสูง ก็เลยต้องแห้วกันไป เสียดายเหมือนกันนะ หลังจากนั้นเครื่องพิมพ์ดีดภาษาจีนก็ยังอยู่ครับ เพราะมันยังมีความต้องการเกิดขึ้นอยู่ แต่ว่าดันไปถูกพัฒนาจากเจ้าระบบชูชื่อตาจือจี้หรือก็คือเครื่องพิมพ์ดีดแบบชูนั่นเอง ด้วยเหตุผลที่เหมือนประชดก็คือมันถูก แต่แม้จะพัฒนายังไงก็ตาม ก็ยังไม่สามารถพิมพ์ได้เร็วกว่า ห้าสิบ ตัวอักษรต่อหนึ่งนาที ซึ่งเรื่องนี้ดูเหมือนจะไม่ได้สำคัญ แต่ว่าจริงๆในแง่ของวิทยาการการสื่อสาร และความเข้าใจต่างๆ มันมีผลค่อนข้างมาก ยิ่งการสื่อสารทำได้เร็วเท่าไหร่ ยิ่งมีประสิทธิภาพในการปกครองไปจนถึงการสร้างวิทยาการใหม่ๆด้วย ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง จางจี้ยิงได้เสนอวิธีการพิมพ์แบบใหม่ ทั้งแป้นพิมพ์แล้วก็วิธีการเสนอตัวพิมพ์ขึ้นมา จนกระทั่งสามารถนำไปพัฒนารวมกลายเป็นระบบ predictive text หรือก็คือการพิมพ์และให้คอมเดาอย่างที่เราใช้กันในปัจจุบัน หลังจากนั้นครับก็เข้าสู่ยุคคอมพิวเตอร์ที่ประเทศจีนเริ่มพัฒนาระบบการพิมพ์และให้คอมเดา เลยทำให้มีวิธีการพิมพ์ป้อนข้อมูลเข้าไปได้หลายแบบเลย ที่ได้รับความนิยมที่สุดอยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็คือแบบพินยินและชูยิน รวมไปจนถึงหวูปี่สนใจเกี่ยวกับเรื่องคีย์บอร์ดการพิมพ์ภาษาจีน คอมเมนต์มาไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวไว้มาต่อกันตอนหน้า มาจนถึงตอนนี้ก็แอบเสียดายเหมือนกันนะครับ ที่หมิงควายตาจี้จี้หรือเครื่องพิมพ์ดีดหมิงควายอ่ะไม่ได้เกิดขึ้นมา ใครคิดว่ายังไงกันบ้างกับเจ้าเครื่องพิมพ์ดีดรูปร่างหน้าตาแสนประหลาดพวกนี้เนี่ย คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะครับ